สำบายดีพี่น้อง
สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคลิปนี้มีหยังสิมาโซกัน
มีตัวสิมาเว้าเรื่องฟังหันว่าสิเว้าแล้วเลยบ่ได้เว้า
เรื่องใดอีก
สิมาเว้าเรื่องจุดเริ่มต้น จุดกำเนิด ของคาถาอุ๋งอิ๋ง
กำเนิด
มาจากไหน พี่น้องสิเว้าให้ฟังพ่อยุทธกับแม่ติ่งสิเว้าให้ฟังมื้อนั้น
เอาพยุทธ์ นอนฟังบ่ล่ะ
บ่นั่งเว้านำกันนี่ล่ะ หยิกเด้ มื้อนั้นเนาะมื้อเฮาเล่นอยู่ไสกันเถอะ อยู่ทางข้างโลตัสบิ๊กซีแมคโครอีหยังเกาะ
บิ๊กซีเพชรเกษม
แม่นมื้อนั้นโทรศัพท์แม่ติ่งเสีย ยามมื้อแลง เฮ็ดขนเฮ็ดหยังแล้วก็พุ่นบ่คิดพ้อบ่คิดหยังงึดบ่ จนว่าใส่เฒ่าก็เฒ่าเริ่มงานแล้วเด้เนาะ
เอาจะมาสาวหยังผู้เว้าก็เว้าไปตอนนั้น
เริ่มงานแล้ว เริ่มงานแล้วย่านตามันนี่เขา เริ่มงานแล้ว
เอาตายมันสิเป็นอีหยังเพิ่นบ่ได้เป็นพี่น้อง
<laughs> เป็นสั่งว่ายี่หยุดเอาเริ่มงานแล้วบัดนี้แม่ติงเอ้าพ่อใหญ่โทรศัพท์ข่อยเดก็เลยวาจั่งซี้
จะไปรู้เหรอ
ก็
บ่รู้
นี่นั่นก็เถียงกันเนี่ยจังด่ากันเอ้าสิบ่เห็นเจ้าบ่ได้เอาไว้ให้ข่อยติบ่พะนะว่า แม่ติงก็เลยมานั่งคิดโอ้ เอาโทรศัพท์ไปไว้ในถุงผ้าไปเฮ็ดขนบัดนี้ฝนตกก็เลยแล่นมาสงสัยโทรศัพท์เสีย ตอนนั้นก็เลย พอหยุดเลยเอาลงกลุ่ม หมอลำกลุ่มแดนเซอร์ให้เจ๊ปอยครูเอลงกลุ่มแดนเซอร์ให้เนาะ กะบ่มีผู้ใดตอบรับมาบ่มีผู้เห็นมาบัดจนว่าเลิกติเฒ่า ก็เลยถามหา มีผู้เห็นโทรศัพท์แม่ติงบ่ มีผู้เห็นโทรศัพท์ข่อยบ่น้อก็เลยว่า แม่นนี่บ่พะนะว่า
ทีมงาน
ทีมงานนี่ล่ะทีมงานในวงนี่ล่ะพี่น้อง แม่นนี่บ่พะนะเอามาเบิ่งกันน่ะก็เลยว่าจั่งซี้ ไปคุ้มปลดล็อกจนว่าเคียงอัน เคียงมันอีหยังก็เป็นหยังจนว่ามันล้วน เคียงมันล้วนไปทั่วทีปทั่วแดน พี่น้องเคียงมันล้วนไปทั่วทีปทั่วแดนจะว่าห้างอยู่เท่าเดี๋ยวนี้ล่ะพี่น้อง จะเข้าไปเฮ็ดแบบใดบ่จนห้างเฮ็ดใส่งานบ่ได้จนเท่ามื้อนี้ บัดนี้ก็เลยว่าพี่น้องก็เลยถามเขามาที่แรกน่ะแม่ติ่งโทรศัพท์ได้คือได้ยินว่าโทรศัพท์ไผเสีย ก็เลยว่าแม่ติ่งก็เลยว่าของแม่ติ่งนี่ล่ะ ของแม่ติ่งนี่ล่ะเสียก็เลยว่าจั่งซี้แต่ว่าก็ได้คืนแล้วแต่ว่ามันนั่งใส่งานบ่ได้มันเขาไปคุ้มเฮ็ดปลดล็อกจะว่าเฮ็ดแบบใดบ่จนว่าห้าง บัดนี้ก็เลยพี่น้องก็เลยว่าเอาไว้ ออกกล้องแม่ก็สิบ่อยากอายพี่น้องเด้
ไอ้นี่ผู้หนึ่งสินอน
เฮ้ย กินเสียงดื่มสู้กำลังมาเดี๋ยวนี้แหม อันนี้ก็เลยว่าก็ซั่นก็ ขอนำพี่น้องทั้งไร่ผู้ละ10 บาท20 บาทถึงผู้ละ5 บาท ผู้ละ2 บาทอิหยังก็ว่าไปพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ
FC เพิ่นว่า FC เพิ่นคอมเมนต์มาก็ซั่นขอให้พี่น้องมื้อนั้นมาเบิ่ง 8,000 กว่า
อืมพี่น้องมันแม่น
โต 9,000 กว่าคน เขามาเบิ่งอยู่ 9,000 กว่าคนก็ว่าผู้ละบาทก็สิ
อืม อืม
ผู้ละ 10 บาทก็สิ
ก็สิบ่ได้อยู่ติพะนะ
ผู้ละ 10 บาทผู้ละ บาท 2 บาทก็สิบ่ได้อยู่บ่โทรศัพท์
แม่น
iPad จัก
เอา
ไม่จักเคียง
iPad ก็ได้ตัวว่าซั่นว่าพี่น้องเลยว่าบัดนี้ก็เลยแม่ติ้งก็เลย
หมื่นกว่าบาท
ท่องคาถาองค์หญิงองค์หญิงองค์หญิงเพียงองค์หญิงองค์หญิงองค์หญิงเพียง
บัดนี้บ่มีคอมเมนต์เลยมีแต่
บ่มีคอมเมนต์เลยมีแต่
เงินเข้ามาเลยบัดนี้
10 บาท 20 บาท100 200 เออ
9 บาท 2 3,000ก็มี
300 400 500คือ1,000 2,000 3,000ก็มีพี่น้องป๊าดมื้อนั้นแม่ติ้ง
3,000 ก็มี ปรากฏว่ามื้อนั้นมาไล่ยอดพี่น้องว่าไล่ยอดให้ฟังหน่อยเด้อว่าเท่าใดจนโซกันว่าป๊าดคันได้หลายปานนี้เฮาก็ซื้อทองแท่งให้ลูก
มื้อนั้นแม่ติ้งคิดว่าไห้คันสิเว้าเนาะดีใจ
รจนะก็ลุกขึ้นมาให้นำ
นำ
<laughs>
ดีใจนำจะว่าพี่น้องอัน ว่าพี่น้องฮักแพงเนาะที่แรกพี่น้องก็ว่า คันได้หลายก็ซื้อให้รจนานำแหน่เฮ็ดจั่งใดนี่ล่ะแต่ว่าก็ คันเหลือเนาะเหลือจากอันนั้นอันนี้แล้วก็เลยทั้งซื้อทองให้อุ๋งอิ๋งทั้งซื้อโทรศัพท์มัน
เมื่อนั้นได้เงินอยู่80,000กว่า
แม่นบ่
แม่น
เออ
ได้เงินมา80,000กว่าผู้ละ10 20 บาทได้เงิน 80,000 กว่าพี่น้องเกือบแสน
พี่น้องบ่ธรรมดาเด้เกือบแสนเอา ป๊า
ที่แรกว่ามันสิได้จัก
ดโธ่
3-4 แสนนี่ล่ะ
บ่แม่น คันแม่นพอหยุดบ่ปิดไลฟ์ก่อนอาจจะได้ฮอดแสนพอหยุดเลยปิด
ก็สิได้อยู่ ที่จริงนั่นเว้ากันว่าคันมันทะลุเป้าก็สิได้โทรศัพท์เหลือจากหันก็สิซื้อทองแท่งให้ลูกสาว
อืม
ปักประเมินไว้ว่า 3-4 แสนบ่ได้พี่น้องว่า คัน 3-4 แสนคือสิเอาพอยุทธก็ไม่ทิ้งก็สิเอาแค่โทรศัพท์
นี่จุดกำเนิด
เครื่องนี้ครับ
นี่จุดกำเนิดโทรศัพท์
เพิ่นเลยว่าเอา iPhone เลยว่าซั่น ซึ่งล่าสุดมันบ่พอก็พี่อาชิตาได้ซอยดึงมาอีก 2,000 นะครับพอยิตานี่
แม่น มันบ่พอมันเหลือ2,000 ก็เลยว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวก็สิจกใส่เองแต่ว่าพี่อาชิตาเราเห็นในไลฟ์
2,000พอยิตาเลยซอยมาอีก 2,000 แล้วก็เลย
เราก็เลยว่าบ่ต้องเดี๋ยวอ้ายสิโอนให้เราเลยว่าจั่งซี้
บ่ต้องแล้วซอยเอง เลยซอยมาอีก
ก็บ่ลืมบุญลืมคุณอ้ายชายเด้พี่น้อง
2,000 สรุปแล้วที่เหลือจากหันก็ซื้อทองให้ลูกสาว
พี่อาชิตาก็ได้
บาทหนึ่ง บาทหนึ่งก็33,000ติ
แม่น 33,000 34,000พุ่นเด้ตอนนั้นก็ได้
ทั้งค่ากำเนิดทั้งค่าหยังนะ
แม่นตั้งค่าภาษีอันนั้นอันนี้
30,000 33,000 34,000ประมาณนี้ล่ะ
33,000 30,000 34,000 34,000
พอดีกับใช้งานวันเกิดนางพอดี ครับซื้อเป็นไลท์เป็นล็อกเก็ตเป็น
ไล่งามจ้ะ
รูป งามนะครับซื้อให้ลูกสาวบาทหนึ่ง
อืม
แต่มันจริงก็ได้โทรศัพท์เครื่องนี้
แม่นแม่จริงก็ได้
นั่นล่ะคือจากหันมากับเป็นคาถาเลยบัดนี้
แต่ว่าคันสิเว้าคือจุดกำเนิดอีหลี
แม่น
ลูกสาวพ่อยุทธแม่จริงนี่ล่ะโทรมาว่าแม่พ่อ
ขอพรแน่
น้องชมพู่ หล่าขอพรแหน่หล่าสิสอบมื้อนี้พะนะโทรมาแต่เช้าเลยเดะ
มื้อนี้
บัดนี้แม่ก็เลยว่าอีหล่าสิเอาพรติลูก อีหล่าขอพรบ่เดี๋ยวอีแม่สิเอาคาถาให้อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียงนางก็หัวเด้บัดนี้
อืม
หัวโอ้ยอีแม่ก็ได้อีแม่ก็เป็นบ้าไปแล้วเด้บัดนี้น้องชมพู่ว่า เอ้าบ่แม่นเป็นบ้าแม่เลยว่าแม่นอีหลีล่ะแม่เลยว่าจั่งซี้
บัดทีนี้เลยเข้าห้องสอบปรากฏว่ามีแต่แนวง่ายๆ
แม่ก็ แม่ก็โอมอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียง เพิ่นก็หัวนางก็หัวเด้เจ้าน้องชมพู่ก็ได้
อืม
อีแม่ก็ได้อีแม่ก็เป็นบ้าล่ะเพิ่นว่าแม่บ่ได้เป็นบ้า อันนี้แม่เว้าอีหลีก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าพอเลิกมานางแม่ก็โทรถามเป็นได
ชมพู่
สอบง่ายบ่ง่ายๆเพิ่นว่ามีแต่แนวง่ายๆเพิ่นว่า
เป็นแนวง่ายๆครับไปนั่นล่ะคือจุดรำลึก
นั่นล่ะพี่น้อง
กำเนิดเกิดคาถาองค์หญิงบ่ายมากก็เลยมาท่องคาถา ซื้อโทรศัพท์ก็ไปท่องบาทหนึ่ง
คันสิเว้าเว้ามาน้ำตาก็สิไหล พี่น้อง FC คือ
มันนี้จากหันพี่น้องมากกับทองผู้เจ็บป่วยไข้ก็ได้ส่วงได้เศร้าผู้ขายที่บ่ได้ก็ขายได้ขนาดคนบ่เคยเห็นกันคนบ่เคยพ้อกันเด้
ผู้มีพระคุณเด้อพี่น้อง แม่น
คนบ่เคยเห็นคนบ่เคยพ้อคนบ่จักกัน ก็ยังมีมือเวียนมาบรรจบ
แต่ขนาดแนวอยู่แนวกินเห็นบ่ ผู้นั้นก็เอามาให้ผู้นี้ก็ว่าแต่ว่าอยากหยังเด้พี่น้องว่า
อืม
บ่แม่นว่าแต่ ปากลูกสาวศักดิ์สิทธิ์เด้ ปากพ่อยุทธกับแม่ติ่งก็ศักดิ์สิทธิ์ไปนำเพราะว่าได้บารมีกับลูกสาว บารมีหยังว่าติ เพิ่นก็ถามมาในไลน์เนาะคันว่าพ่อยุทธแม่ติ่งอยากหยัง
อืม
คันว่าอยากนั่นอยากนี่เพิ่นก็เอามาให้เด้พี่น้องบ่ธรรมดา
บอกมาให้
อันนี้ก็คือบารมีของลูกสาวบารมีของคาถาอุ๋งอิ๋งเด้พี่น้อง ผู้ใดเชื่อเท่านั้นเด้ผู้ใดเชื่อเท่านั้นก็จั่งสิได้ผู้ใดบ่เชื่อก็
ผู้ใดบ่เชื่อก็ลองเอาไปใช้ลองเบิ่ง
เอ้า ผู้ใดบ่เชื่อก็กับคาถานี่ก็บ่ได้ผลเด้
มันบ่
อีหลีเด้พี่น้อง
ต้องมีความเชื่อ
แม่นผู้ใดสิใช้คาถานี้ต้องมีความเชื่อต้องมีความนับถือต้องมีความศรัทธา ในคาถาหรือว่าในตัวของลูกสาวเด้พี่น้อง
แม่น
มันจั่งสิประสบผลสำเร็จได้คันสิเว้าเด้พี่น้อง มันถึงจะมี ผลสำเร็จ ต่อคาถาเด้พี่น้องอันนี้ก็พ่อยุทธกับแม่ติ่งก็พ้อมาแล้วว่าแต่ว่าอยากหยัง อยากได้หยังอยากกินหยังพ่อยุทธแม่ติ่งคันว่าอยากกินนั่นอยากกินนี่คันว่าเอ้ยก็เอามาให้
จะท่องคาถา
เพิ่นก็ซื้อมาให้ ไม่ว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์
ผู้ใดสิเว้าหยังก็สร้างนี่คือต้นกำหนดนี่คือหม้องเกิดพี่น้องผู้อื่นมีแต่ซามีแต่ลือ
มาแต่นำลูกสาว แม่น อันนี้คือกำเนิดอีหลีพี่น้อง FC ผู้เพิ่นอยู่ที่แรก
เพิ่นสิเห็นเพิ่นสิรู้
ผู้เพิ่นแม่นผู้เพิ่นเป็น FC อีหลีนั่นเพิ่นสิรู้ว่า ต้นกำเนิดมาตักมากับพ่อยุทธแม่ติ่ง อีหลีเลยคาถาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง
นี่ก่อน บ่เชื่ออย่าลบหลู่ลองท่องเบิ่งพี่น้องครับลองท่องลองใส่เบิ่งคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง ท่าน